ทริปนี้พาลูกค้าลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันครับ ผู้โชคดีจากแคมเปญช้อปฟินบินฟรีซีซั่นแรก โดยภารกิจทริปนี้จะเป็น road trip ขับรถเที่ยวกันเองครับ ท่องเที่ยวจังหวัดเกียวโต แล้วต่อด้วยโอซาก้า ตะลุยชมซากุระ ชิมไอเทมเด็ด ช็อปสินค้ามือสองจากแหล่งที่มากันเลยทีเดียว ทริปนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ คืนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางสู่สนามบินคันไซจังหวัดโอซาก้าในวันรุ่งขึ้นครับ บอกเลยว่าคนเยอะมาก แนะนำให้วางแผนเดินทางกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ลงทะเบียนซื้อซิมก่อนเดินทาง เตรียมบัตรเครดิตมาใช้สิทธิ์ทานอาหาร อาบน้ำที่ลาวจ์ก่อนขึ้นเครื่อง จะได้ชาร์จแบตเตอรี่ เตรียมเที่ยวกันอย่างเต็มที่ครับ สนามบินนานาชาติคันไซนะครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดโอซาก้า บนอ่าวโอซาก้าสนามบินที่เนี่ยเป็นเกาะอยู่กลางทะเลเลย ซึ่งเกิดจากการถมทะเลนะครับ สร้างขึ้นมาเป็นเกาะ เป็นสนามบินที่ตั้งอยู่บนเกาะแห่งแรกของโลก พร้อมแล้วออกเดินทางกัน ทริปนี้เนี่ยเราจะขับรถท่องเที่ยว รับรถเช่าจากสนามบินเสร็จแล้ว เราจะขับมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเกียวโตกันก่อนครับ ถึงแล้วครับแลนด์มาร์คแรกของเรา วัดโทจินะครับ มีอายุราวๆ เจ็ดร้อย ปีแล้ว ก่อตั้งขึ้นในยุคเฮอันครับ และได้รับการบันทึกเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก และจุดที่เป็นไฮไลท์หลักใครมาก็อยากปักหมุดที่นี่คือเจดีย์ห้าชั้นครับ มีความสูงถึง ห้าสิบเจ็ด เมตร เรียกได้ว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดแล้วในญี่ปุ่น มองเห็นได้ตั้งแต่ไกลเลยละครับ พูดถึงเกียวโต นอกจากวัดศาลเจ้าแล้ว ยังมีสถานที่ที่น่าไปเดินเล่นและช้อปปิ้ง นั่นก็คือตลาดนิชิกิ ตลาดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเกียวโต แต่ก่อนเนี่ยเป็นตลาดขายส่งปลานะครับ ต่อมาเนี่ยเริ่มมีสินค้าแบบขายปลีกวางขายมากขึ้น มีร้านค้ามากกว่า หนึ่งร้อย ร้านนะครับ มีทั้งอาหารสด อาหารทะเล ผลไม้และขนมต่างๆ และนี่ก็คือขนมไทยากิ เป็นขนมรูปปลาไส้ถั่วแดงกวน ไส้เนี้ยถือว่าเป็นต้นตำรับเลยละครับ และไส้อื่นๆก็มีนะ เช่นไส้ครีม ชาเขียว ช็อกโกแลตปลาที่เห็นเนี่ยก็คือปลาตะเพียนแดงญี่ปุ่น ซึ่งมีความหมายว่าความยินดีนั่นเอง หลังจากเดินทางช้อปปิ้งทานขนมกันไปแล้ว ก็ถึงเวลามื้อหลักแล้วล่ะครับ กับเทปันยากิกระทะร้อนจานเด็ด เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาญี่ปุ่นแล้วต้องห้ามพลาดนะครับ
อ๋อเฮ้ยมาจากการสโตนเนาะแล้วก็เฮ้ยเราก็แบบ <laughs> หันไปดีใจกันพี่เออ
แล้วใครเป็นคนรับสายอ่ะ
ผมผมครับผมผมผมรับสายแล้วแบบ
งงงๆอยู่งงงๆอยู่
เออยัง
นึกว่า call center
งงจริง
อะไรเขาบอกว่าที่คอลเซ็นเตอร์
เออ
การสโต
การสโตก็คือแบบเฮ้ยแค่สามไมค์อ่ะแล้วทำไมถึงได้
อ่ะ สามใบด้วย
สามใบเหรอ สามใบเหรอ
อันนี้รายชื่อแรกเลยค่ะ ที่โยนขึ้นมาแล้ว
ได้ได้ได้คนแรกเลย
นี่ขิงขิงอีก ที่จับได้เหรอ
ค่ะ
เรา cancel ทันไหม เขาใส่ไปสามใบเลย
ใส่สามไมค์
จุดชมซากุระริมคลองทาคาเซคาวะ ในช่วงที่ซากุระบานแบบ full bloom เต็มทั้งสองฝั่งคลอง บนความยาวกว่า สอง กิโลเมตร ดูสิครับ น้ำในคลองเนี่ยใสมาก เป็นอีกมุมถ่ายรูปที่พลาดไม่ได้นะครับ เดินต่อมาที่แม่น้ำคาโมะกันครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางเมือง ในช่วงที่มีดอกซากุระบาน เราจะเห็นผู้คนนะครับ ออกมาเดินเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ริมแม่น้ำ เดินต่อไปอีก สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ วัดเคนเนนจิ วัดเคนเนนจิเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของย่านเกียออน ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสอง โดยภิกษุโยไซ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพิธีชงชาเข้ามาสู่ญี่ปุ่น โดยจะมีสถานที่พิเศษสำหรับการชงและการดื่มชา ซึ่งจะเปิดให้เข้าร่วมพิธีได้ในวันที่ ห้า ของทุกเดือนครับ ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ หรือที่บางคนเรียกว่าศาลเจ้าเสาแดง หรือว่าศาลเจ้าจิ้งจอกนะครับ เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถเข้าชมได้ฟรีครับ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุกว่าพันปีเลยนะ และเหตุผลที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ถูกเรียกว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ย เพราะว่าในสมัยก่อนเจ้าสุนัขจิ้งจอกจะโผล่ออกมาให้ชาวบ้านในละแวกนี้ได้พบเห็นกันบ่อยๆครับ จึงคิดกันว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับใช้ของเทพเจ้าแน่ๆเลย แม้ว่าสุนัขจิ้งจอกจะไม่ใช่เทพเจ้านะครับแต่ภายในศาลเจ้าก็มีรูปปั้นสุนัขจิ้งจอกวางเอาไว้นะครับ และได้เชื่อมโยงเรื่องราวระหว่างสุนัขจิ้งจอกและศาลเจ้าแห่งนี้มาแต่ช้านานเลยละครับ ถ้าเดินไปตามทางขึ้นภูเขาอินาริ ขึ้นไปถึงอารามหลักด้านบนนั้นนะครับ จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ เสาโทริอินับหมื่นต้นนี้นะครับ ถ้าลองมองดีๆ ก็จะรู้ว่ามีชื่อคนสลักอยู่ด้านหลังของเสา เป็นชื่อของคนที่สักการะเสาโทริอิต้นนั้นๆครับ ใครที่มาขอพรแล้วสมหวัง ก็จะมีธรรมเนียมการสักการะโทริอิเพื่อเป็นการตอบแทน พรของเทพอินารินั้นยอดเยี่ยมขนาดไหนก็คงทราบกันแล้วนะครับ อี พี หน้าจะพาทุกท่านไปดำดิ่งกับยุคเอโดะโบราณ สัมผัสกับประสบการณ์นั่งรถลากย้อนยุค รอบเมืองชิลๆชมซากุระบานสุดโรแมนติกในย่านฮิกาชิยาม่า แล้วพบกันใน อี พี หน้านะ